พวกคุณเคยถามเขาไหมว่าเขาเต็มใจหรือเปล่า เคยถามเขาไหม ว่าถ้าให้เขาเลือก ระหว่างมีโอกาสได้ทำงาน กับนอนอดตายอยู่ที่บ้านเขาจะเลือกอะไร พวกคุณมันไม่เคยลำบากไง คุณไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าคนจนที่มันไม่มีต้นทุนชีวิตเนี่ยกว่าจะลืมตาอ้าปากได้เนี่ยมันสาหัสแค่ไหน